เราก็เลยคิดว่าพี่ต้อยน่าจะไปพักที่ห้องพี่ต้องก่อนนะคะ
ไม่แต่
<laughs> พี่ต้องไม่ว่าอะไรหรอกค่ะนะคะ
แต่ แต่ฮะ
นะคะไป ไป พี่ต้อยค่ะ <laughs> น้ำชาใส่น้ำตาลเยอะๆอย่างที่พี่ต้อยชอบค่ะ
น้องดาวคะ โอ้ย น้องดาน้องดาวนี่ช่าง ช่างรู้ใจรู้รู้ใจพี่จังเลยนะคะ หอมจัง
พี่ต้อยก็
ค่ะ
อย่าทำอย่างนี้สิคะเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าอ่ะ
โอ้โหน้องดาวคะ น้องดาวจะเขินทำไมล่ะคะอีกหน่อยเราก็ต้อง แหม สามีภรรยากันอยู่แล้วค่ะว่าแต่ว่าแต่เรื่องสามีภรรยาน้องดาวครับพี่พี่พี่รอไม่ไหวแล้วค่ะพี่รอให้ให้ให้
รอไม่ไหวก็ ดื่มน้ำชาก่อนสิคะ
แล้วมันจะมาเร็วใช่ไหมคะ
<laughs>
อร่อยจังนะคะ
หมดแก้วเลยค่ะพี่ต้อย
เออ
เดินดีๆนะคะพี่ต้อยระวังหน่อยค่ะ
มันปวดหัวเนี่ย
ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะ
พี่ง่วงจังเลยค่ะ
พุทธ ค่ะ ระวังนะคะพี่ต้อย
เออ เออ ง่วงอะ
ไปค่ะพี่ต้อยถึงแล้วค่ะ
โอ้ยน้องดาวก็ที่นี่มันน้องพี่ต้องเลยครับ
พี่ต้อยค่ะก็คือน้องเห็นว่าท่าทางพี่ต้อย
นะ เออ
ง่วงจนจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ไหว
ห้องของพี่ต้องอ่ะก็ใกล้กว่าห้องพี่ต้อยตั้งมากเราก็เลยคิดว่าพี่ต้อยน่าจะไปพักที่ห้องพี่ต้องก่อนนะคะ
ไม่แต่
<laughs> พี่ต้องไม่ว่าอะไรหรอกค่ะนะคะนะคะไป
แต่ แต่ฮะ
ไป
โอ้ยง่วงจังเลยอ่ะ
พุทธถือดีๆเจ้าค่ะ พุทธเจ้าค่ะ ระวังนะคะ
เออ
โอ๊ย
โอ้ โอ้ย
ต้อยโอ๊ยขอโทษนะคะ
น้องดาวคงกับพี่แรงเลย
ช่วยเราเจ้าค่ะ ระวังนะคะพี่ต้อยน้องขอโทษทีนะคะ
ตกใจหมดเลย ทำไมพี่ง่วงอย่างเงี้ยเหรอครับทำไมพี่ง่วงทำไมพี่ง่วงเหรอ
พุทธ ต้อยเจ้าค่ะพี่ต้อยพุทธ พี่ต้อยค่ะนั่นพุทธนะคะพี่ต้อย
ใครนะคะ
พุทธค่ะพี่ต้อย
จริง
ขยับมาตรงนี้สิ
น้องดาวพี่ไหนอ๋อ
พี่ต้อยมา ไปดูนางรัตนานงเยาว์ซิว่ามันตื่นหรือยัง เจ้าค่ะ
กินอะไรเข้าไปนี่
นอนนะคะพี่ต้อย พี่ต้อยคงจะเหนื่อยนะคะมาเดี๋ยวน้องจะถอดแว่นให้นะคะนะคะ
ครับ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม